ตัวเดียว
เอา โอ้ใครอยู่ใส่นี่ มาทานอยู่
มันเป็นบักใส่สิบสองเส้นพุ่นบ่
พุ่นแล้วหกสิบสองพุ่นแล้ว
เก้าเส้นเลยนะ
เก้าสิบสอง
เออนั่นจิ้มไปหัน
พี่เวใส่นี่นี่ใส่นี่เติบตายยัง
บ่เหลียว
ไม่ ใจการนั่นเถอะเนี่ยมันที่บดีดงดงบ่พุ่น
อีกแล้ว
ใส่นี่ครับ
น้องไข่มันแดดมาไป
บ่มีการตำ
ทำพออยู่พอกินเนาะ
ใส่ โอ้ สวัสดีครับทุกๆคนที่กำลังชมช่องของ joe channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวป่านะครับผมเพราะว่ามื้อนี้เขามีนายพรานใหญ่สองท่านเลยครับที่สิมารังสรรค์หาเมนูเด็ดๆโดยเฉพาะ นายพรานสองคนนี่คือมือหนึ่งของบ้านถาวรเลยครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมดีกว่าว่า เพิ่นสิหาเมนูเด็ดๆได้บ่คือมื้อนี้เขาเตรียมเอ่อปืนผาครับผมปืนผาเป็นปืนหน้าไม้เนาะเอาไว้ยิงนกยิงหนูประมาณนี้แล้วก็สิมีลงกลางม่องครับผมกลางม่องก็คือหาปลา เนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกับบรรยากาศเป็นบ้านนะทุกคนเลยมื้อนี้ยามแลงแล้วห้องก็ออกมาครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยนะครับไปไปดูกันเลยครับผมนี่ครับผมอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาครับผม ขาดอะไรครับ <laughs> เข่าครับข้าวเหนียว นี่ครับนี่แหละปืนผาครับผมปืนหน้าไม้ ไว้ออกล่าเนาะตอนนี้เขาลังสี
เจ้าเจ้าไปหาฟืนไว้เลยเด้อ
ได้ได้
เออ
โอเคตามนั้น
หาไว้เด้อเดี๋ยวข่อยไปหาหามันหมานเด้อ
โอเคตามนั้นตามนั้น
หามันหมาน ขอเพิ่นเจ้าของหนอง
ต้องขออยู่แล้วล่ะ
เป็นให้ตัวไข่หมานมากินข้าวปลา
กินข้าวปลาเมื่อเขาตอนแรง
มากินข้าว
ชวดจาดเลย
แรง บ้านเขาว่ามันบ่มีหม่องหากิน
อืม
มีหม่องนี้หม่องเดียวกันเลยพามา
โอ้บรรยากาศดีครับเนาะบางทีละนกบินเต็มเลย
โอ้ยบรรยากาศเนี่ยโอ้ยกี่หอยบ้านเก่าเลยว่ะ
สุดยอดสุดยอด ลุย เออนกอีหยังก็ตัวใหญ่จังนะ
ไปย่าง
คือย่างขาเหยาวบ่
ย่างขาวเออ
อ๋อ ครับมีหอดคนมาห่วงยางลง อันนี้ก็ทีมงานเขาครับนายพัน เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขา ไปดูกันไป ชุบนะ ตอนนี้ลงม่องแล้วครับหัวสองหัวก็รู้เรื่องแล้วม่องเจ็ดเซน นายพันใหญ่เพิ่นว่าทำสิกินนี่ข้าวเดียวก็ได้กินว่าซั่น เออ โอ้ my god น้ำเล็บแมว <laughs> โอ้ย เพิ่งมาอยู่ใน ดงหนามพอดีเนาะหามันนี่ เอาพื้นออกไปเก็บก่อนครับ พื้นเอาพื้นออกไปเก็บ เตรียมไปก่อไฟ ตอนนี้ผมมาหาฟืนมาหนาที่พ่อไปเทียบร้อยแล้วครับสำหรับ เห็ดเมนูกับข้าวจังซี่เนาะโอเคทุกคนไป รอเวลานายพรานเฮา ทั่วตอนนี้ครับสิ่งแนมๆเบอร์นี่กำลัง มุงมือกันอยู่เลยทั้งสองคนเลย พอหัวค่ำเนี่ยเขาต้องลงม่องก่อนครับผมลงม่องดักปลาก่อน พอช่วงดึกๆมืดๆจังสี่เขาค่อยสิไปออกล่าหายิง กบนะหนู แล้วก็สิมีนกนะครับผมนกนี่ก็ได้บ่ได้บ่เป็นหยังจะเว้าเขาเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ <laughs> โอเคครับผมไปเจอกันครับ ดังไฟไปก่อนทุกคน พอมันกำลังสิมืดแล้ว มาแล้วครับยามดอกแรกทุกคนได้มาแล้ว
อืม
ปลาเฮา
อืมเบิ่งเอานั่น
นี่ ได้กินแท้
<laughs> ของปลาของปลา
เออ
เที่จะหาได้เด้นี่
เออ
เอ
สาม้เส้นก็ติดตัวหน่อยเถอะเอาไว้
ย มองกันนั่นเขาเจ้า
มอง
มองน้อยก็
มองอ๋อมีมองหน่อยมาหัวหนึ่งเหรอ
แม่น
อ๋อ ปลาขาวคือก้อยขึ้นอีกครั้งเนาะ
โอ้ยบ่สุปนินดอก
แม่นบ่ก้อยนะ
ปนินก่อยแซ่บก็
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอานี่มาหรอกว่าเครื่องก้อย
เครื่องเครื่องก้อยเจ้าตาใสจริงเลยเด้
เออ
สร้อยห่างๆ
สุดตัวนี้
คำละตัวน่ะมีอยู่นี่
เกียร์ไหม
นั่นแหละกระปุกนั่นแหละปุกใหญ่อะ
โอ้กินแต่เกียร์อยู่แต่นี่
แม่น
ปาดเด้อ
โคกนี่เลยบ่โคกเลย
พวกเสกนี่กัน
แม่น บุบ
อ่า
นะ
นี่ละ
เมนูบ้านๆครับ
หากินอีสานหนีออกจากในบ้าน โรคโควิดมันหลาย
โควิดมันหลายอีหลี
เออมาหากินตามป่าเสียมันจะว่ามีโควิด
แม่นอยู่
เฮาบ่ต้องไป หันไปหนีดอกกันว่ามีธุระ หากินแบบนี้ละ
หากินหาอยู่เนาะ
หาอยู่หากิน อยู่ต่างทงต่างป่าได้ล่ะมันจังบ่มีโควิด
แม่น โอ้ปิ่งปลาขาวข้ามมาโตเองสิ
ย่านหนูบ่ออกว่าอ้อยหนูไปหั่น
ฮะ
ขย่านหนูบ่ออกคันสิไล่
ไฟขึ้นมีทั้งนั้น
หนูอยู่ป้าแกมบ่
อืม
ตัวเดียวเลย
เอา โอ้ใครอยู่ใส่นี่ มาทานอยู่
มันเป็นบักใส่สิบสองเส้นเพิ่นบ่
พุ่นแล้วบอกสิบสองพุ่นแล้ว
เก้าเส้นเลยนะ
เก้าสิบสอง
เออนั่นกินไปหัน
พี่เวใส่นี่นี่ใส่นี่เติบตายยัง
บ่เหลียว
ไม่ จัดการนั่นเถอะเนี่ยที่บดีดงดงบ่พุ่น
ดีดแล้ว
ใส่นี่ครับ
โอ้
ทุกคน
ใส่
มาตรฐานครับ
มองได้บ่นี่
เอออะไร
ป้าทางกันใส่ไหม จะหวานดีเนาะเนื้อไหมไม่ต้องขี้โผล่ออกเด้อ
ว้ายพิษกันเลือดแล้ว
อืมขี้โผล่ออกนี่พิษกันแท้ละ
เฮ็ดหีบหรอบ่นี่
นี่นี่เขาเฮ็ดอันนี้ปิ้งอันนี้
เอ้ย
บ่หีบใส่หมูนี่ไหม
ไป
อันตัวนั้นเฮ็ดไหนมันสิต้มบ่
ฮะ
ต้มแล้วเนาะ
ต้มตัว
ต้มบ่
แม่นไปคั่วปลาครับตอนนี้
เออต้ม อ่าคั่วปลาคั่วปลานี่ฮะ
อันนี้หน่อย
พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวว่าไอ้จังไหนเด้อใส่นี่ก็เจ็ดเส้นอยู่เด้อ เห็นบ่
ปลามันแรงปลามันแรง
เฮ็ดเส้นน้ำกัน
ปลาแรง
ปลาแรงปลาแรง
อืม ปลาหน้าแรง
ก็กู้กลางไม่อีกแล้วว่างั้น
บ่
เจ้าก็เฮ็ดได้ไว้เดี๋ยวข่อยเฮ็ด
เปลี่ยนจุดเลยบ่
เอาคนฝีมือเนาะ
บ่ได้เด้อข่อย
บ่ฟังนี่บ่มีใหม่เด้อครับ
มีคือกันนั่นล่ะแหน่
บ่
ข่อยดึงบ่ขึ้นเลยเนี่ย
โอ้เพิ่งใส่นี่ บ่ขี้ออกเด้อทุกคนตั้งสิละบังยังไงบ่
บ่
บังซื่อๆนะให้มันแบบขี้มันแตกออกลำๆบ่
ไว้เดี๋ยวก็แตก
พูนไปเฮาแกะพุ่น
โอเคจบกระดูเรื่องดูเรื่องโอ้สุดยอดสุดยอดทุกคน
ที่ของไฟก็มีอันนึง
น้องข่อยมันแก่เอาบ่ได้
บ่มีการตำ
หมดมีการตำเครื่องต้มโยนใส่บับ
สวมชะตาโคตร
เลย
นี่ขั้นกับขั้นเด้อผู้สั่งน่ะ
เออ
หรือว่า เขา
นี่แหละน้ำซุปห่อสีน้ำหอมผมใส่ข้าวเข้าไปนี่ครับคนแล้ว จวดนะ
นี่ไข่
ใครครบ
ผมเป็นมากกังเว้นไม่ได้กินก้อย
โอ้ยนี่ละหมู่นี่เอาหม้องอันสองเส้นครึ่งมาใส่นี่
แมน ตั้งขนาด
บ่ต้องฟักแล้วซอยซอยเลย
ไปทุกคนเดี๋ยวรอต้มปลาจะเข้านึงครับ
ซอยซอยเลยแล้ว
อากาศดีๆครับผมโอ้หาเบิกยากเด้อทุกคนเลยบรรยากาศบานๆเขาจังซี่
โอ้ย
สุดยอดเลย ปิ้งปลากำลังแหมเลยทุกคนเลยนี่เมนูเด็ดห้องต้มปลาครับลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยครับ อืม
จอย โอ้ยเฮ็ดจังได๋ข่อยเห็นหมูเป็ดนอนเลย
เห็นแล้วบ่ ตัวตัวนั้นบ่
เป็ดเออ
เออ
จัดการตัวเป็ดเป็ด
ให้เกิดเอาได้
เป็ดเป็ดบ้านแม่นวะ
ได้
มันมันโคกเด้
เออ
เป็ดบ้านโอเค เป็นหยังกินได้เป็ดบ้าน
นอนทั้งโคกเกิดบ่เป็นหยังนี่นะ
เออ
นี่เลี่ยอยู่
แม่น อ๋อหยอดจังไรวะ ผงนัวผงนัวทุกคน อือสุดยอดเลย นะครับเมนูเด็ดๆอ่ารอต้มแซ่บต้มแซ่บแซ่บๆพร้อมๆกันเลย
โอ้ยแต่มันฟันแห้งมันก็แตกเท่าเลย
โอ้จวดเดียวเลยวะ
บ่ขยันมันขันฟันควายมันสิแตกเอ้า
เนาะ
เอา
ใช่เหรอ
ขันฟันควายมันสิปกปกปกมันสิแตกจดทีเดียว
ใช่เหรอห้างมันบัด
จักแล้วมันถือมันถืองานบ่
หนูในข้างเทิงเนี่ยแตกสดๆอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
มันสิจับมันมันสิกัดกัดเจ้าคนเดียวนี่
ยุ่งเทิงคนเดียว
บ่กัดดอกมันขึ้น
มันไม่มันงานละ
ถือมุม
ใส่ห้างนึงอยู่ต่ำๆดิ
นั่นนั่น
นี่นี่
เฮ้ย คือมันแตกบ่มีแม่บ่เด้อ
บ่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  นี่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 
เออนี่
นี่เออ
มันสุกกว่าเด้อันนี้
มันจะมีหอดไข่บ่
โอ้หลายอยู่
เออ
ไปบ่
หลาย
หลายอยู่
เอาอีกข้างนึงไปข้างนึง
มีสองห้าง เออนั่นแหละห้างเทิงพร้อมสามห้างผุนก็สั่นแต่ห้างเทิงนี่น้ำ สี่ห้างผุนนะ <laughs> อ๋อ
พ่อ
เอาวะ
โอ้เต็มพุ่นน่ะ ฟังเบิ่งเพียงโอ้
เอ้ย
ข้างหนึ่งเงินกำ
โอ้กล่องก็งับ
ไปดอกข้างเงินกำแตกหรอวะโอ้นี่
เออ นี่นี่เออ
นี่นี่
มันบ่ออกง่ายๆเรื่องขึ้นคุณ
โอ้เอาเอาหอยใบใหม่ด้วยเนี่ยแซ่บเลย
โบมัน
โอ้
สิบ่สมโพดบ่ล่ะ
งานแบบแกคนนี้นี่
อืม
เออ ถ้าเก่ากันเคาะห้างใส่สิมันสมก็เฮาเอาไปแย่มาเด้
อ๋อโอ้เต็มสูตรครับผมทุกคน
ถอยถอยไฟเลยบาด
พ่อหรอวะ
ไปถอยไฟได้เรื่องแล้วเปื่อยแล้วเนี่ย
นี่มัน อันนี้มันสิฮ้อนนี่
เอา
อันแนวจับมันไหม
เออมามามา
เอาไฟเอาไฟออกจากแนวจับมัน
แกจะรอดสองถ้วยถ้วยหนึ่งตัวใหญ่ถ้วยหนึ่งตัวน้อยเนี่ย
โอ้ยมามาแตก
เออ
โอ้ยมันแตกอยู่ถ้วยมันจะค่อยบ่ร่วง
ขังวะอุ้ย
คือคือ
มึงขี่นะเบียงเหรอโอ้ยเป็นมัดเป็นมัดอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินเด้อ
มันจัง
มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เออมากินน้ำกันคนเดียวว่าผมได้สอ <laughs> หิวข้าว
เอาแพง แพงซะก่อนได้ยังสิกินข่อยบ่แพงเขาบ่กินเด้
แพงไหม
เออ เดี๋ยว
เอาเทน้ำมาใส่
จับอยู่
เออ ชุบ ไป
เอาอีกมันจังบ่ได้เทดู
มันมัวละ
มันบอกได้บ่
เออ
มันมัวตัว
บ่เบิดดอกโอ้
หล่นเถอะนี่เดี๋ยวใส่นี่น้ำ
มันคือบ้านกัน
เอ๊ะ
ใส่นี่น้ำ
แม่นให้ขี้มันละลายติ
เมียน เมียน อ๋อเดี๋ยวนี่เอานี่
ที่หันใจเออที่หันใจเออ
ว้าสุดยอดมาเท่านั้นเราขี่ร้อยร้อยเลยวะ
เอา
เฮ
เทเบิด้เบิดเลยบัดนี้
ย
มาเท่านั้นทีนี้มา
ภาษาโควิดบัดนี่
บ่ย่านจังหน่อย
ลวกลวก
เอ้ยบ่มี
ดิ
เลยติ
ย่างโควิดกันก็เป็นแนวนี้ไข่มดแดงพร้อมไหม
ลวกเลยล่ะ
เออ
พูดน่ะเอ้ย ไม่
แต่แต่ว่าอันใส่หมดแดงก็แซ่บแล้วใส่มันสิแซ่บกว่าเก่าอยู่บ่
แม่นอยู่ไป
เอาแพงไหม
เดี๋ยวลุยกัน แพงตัว
อืม เอาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้เบิ่งคลิปน้ำกันก็ได้
โอ้แซ่บกว่าเก่าอีหลี
แม่นมาแซ่
เอาอันนั้นออก
มากินมาอยากน้ำกันมาอยู่น้ำกัน
บๆกัน มากินมาอยากมาร่วมกันพี่น้องเอ้ยเข้ามาอยู่จุดนี้แล้ว
หินต้นอ่าด้วยก้อนหินก้อนหินคนสิเหยียบ
กันสนใจขนาดนี้ติดตามมาก
ท่านก็เอาหมอ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มามากินน้ำกัน
ท่านก็เอาหมองุ้มไว้เด้อ เอาหมอนี่กระทะนี่งุ้มไว้คนสิไปตำ
เออ
นี่อย่างนี้อ่ะ
เออนั่นคนยังอีกบ่ตำ
จวด
คอมเมนต์มาอยากให้
เออ
จัดการยังอยากให้
เห็นเมนูยังเดียว
ดูแลอยากให้เฮ็ดยังกับบอกมาเลย
เดี๋ยวพาไปลุยเนาะ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้ เบิ่งเลยอันนี้เดี๋ยวมันมวนอันนี้มันสนุก
เออ มีแห้งเลยบัด
กินไปแซ่บไป
ขึ้นไปแล้ว
แต่ก็ผู้ใดอยากให้ถ่ายคลิปลงกับมาเทิดเอาแม่นบ่
แมน
joe channel มาเลยมาเลยมาเลย
มาพอกันมาพอกัน
อืม
มาตรฐาน
อยากไปถ่ายคลิปอยากให้ไปลงคอมเมนต์อยากให้ไปขายของ มาเลยมาเลย รับบริการ
แห้งแห้งแห้งเย็นแห้งสม ซิมที่แรกคือบ่สม
ไอ้มดแดงลงสมเลยเหรอ
ตาดีๆเด้อ
ใช่แล้วอันอันนั้นปลาปิ้ง
พอปิ้งขึ้นเลยเด้คนอยู่ปะอยู่ถังอ่ะครับ
เขามากินได้ผลอยู่ฟางหมอน
ไอ้เหี้ย บ่มีคนกินปลาปิ้งมันเป็นแต่เล็กโตนมันแท้
นี่อยู่หมอนี่แม่นี่แม่ขุนี่แม่นี่แม่ขุ
อย่างว่าสิเอาไม้ เอาแนวห้องกันน่ะเนาะ
บ่จุดไฟก่อนบ่หรือว่าถอยออกเลยบ่ไฟ
ไว้สั่นละ
ใช่
ไป เอาแห้งขลายมันมันจะห้อนนะ
โอ้เอาขี่ออกไปทางนั้นได้บ่
เอาเข้ามาทางนั้น
เอาของแท้เล่นวะ
เฮ้ย แม่บ้านจะไหน
ฮะ
แม่นแนวบ่เต้
มันแนววะล่ะ
เมื่อแม่นไปเฮ็ดเจ้าว่าหนาว
ข่อยหนาวแล้ว
เออคันหนาวเจ้าอยู่ทางนั้นข่อยอยู่ทางที่ก็ถึกแล้ว
ไปครับตอนนี้กำลังสิออกรอบสองครับผมตอนนี้ไปกูม่องแล้วก็ไปยิงหนูยิงกบ
เอารอบสอง ออกรอบสอง ผมก็คือกับประมาณจะทุ่มสองทุ่มกับบ้านดอก
เห็นบ่ไฟตัวนั้น
ครับ
อยู่หั่นล่ะไฟตัวน้อยอยู่หั่น
ไป
เห็นอยู่ครับไปโชคดีครับผม
โอเคครับ
ไปเจอกันเจอกัน
อ่าผู้ผู้ยืนซึ่งกับเบิ่งกันเองเด้อ
ดูแลดูแลอยู่แล้ว
แม่มันคือไม่ได้เสียทีนี้
บรรยากาศสุดยอดทุกคน
เบิ่งแง่แห้ง แง่แง่หัวเหี้ย
สุดๆเลย
เดี๋ยวผมไปไป
ไป โชคดีโชคดีครับเดี๋ยวมารอติดตามผลงานเบิ่งว่า สองนายพรานใหญ่เฮานี่ผู้เชี่ยวชาญระดับโอ้มาตรฐานอยู่ ในหมู่บ้านเฮานี่แหละเจ๋งอีหลีทุกคนเดี๋ยวมาดูผลงานครับไปตอนนี้ผมเคลียร์ของเด้เป็นเบ้เด้ <laughs> แต่ว่ามี เจ้าทีมาเด้เจ้าทีก็เลยคุณนะ มาวนกินอย่างเดียวเลย มันจูไฟไปแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์ของให้สะอาดสะอาด พร้อมเพิ่นขึ้นมาแล้วก็สิกลับบ้านเลยครับทุกคน
บาดพ่อนกเป็ดกองข่อยก็บ่ยิง
มาแล้วครับทุกคน
เออมาแล้วมาแล้วบ่มาแล้วพี่น้องบ่มาบ่มา
นายพรานเฮา บ่หมานปานใด
ได้เงินคือกัน
บ่หมานเท่าไหร่ได้ปลาตัวหนึง
บ่มาไม่ได้ดอก กลับบ้านเช้าเนาะ
แม่น
ทำพออยู่พอกินเนาะ
ใส่ โอ้ได้เป็ดตัวหนึงเป็ดเทศบ่เป็นหยังบ่แม่นนกแล้วก็ปลาครับผมได้ปลาตัวหนึงครับ โอเคมาตรฐาน
อีสานตัวจริงอีสานตัวจริง
อีสานตัวจริงของแท้
อ่ะแกขึ้นรถเลย
ก็มาสะธรรมชาตินะครับเรื่อง <laughs> อันนี้พอเป็ดก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติที่กันเด้อพี่น้องไม่ได้ว่ากันเนาะ
มองกับฟ้อง
เออ
จะขาดจะบ่ขาดแล้วจะเทื่อแล้วมองนี่
<laughs> มันนี่เปื่อย
ไม่จะหาอย่างไม่จะหาเขียด
เฮ้ยเขียดเขียดอะไร
เออ
มึงเขียดทุกคนเลยมันมาใส่กันจับสองคนครับเพิ่งเดียวเต็มก้นทงแล้วพุ่นนะเฮ้ย ข้าวเดียวหนึ่ง
เต็มอีหลีบ่อยู่นี่
ห่วย
อีหลีครับหลายครับ
มันสิได้หมกเลยเด้
เออ
จะไปอย่าอย่าอย่าใส่ผัก
โอ้แต่ว่าคุ้มค่าดีทุกคนเลยได้เป็ดตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นั่นอีเกิดกำลังขึ้นพี่น้อง
พอจะได้เมนูเด็ดๆอยู่มื้อหน้าครับ
เจ้าเบิ่งนาฬิการถข่อยว่าสี่ทุ่มแม่นๆบ่นั่น
บ่แม่นสองทุ่มกว่านี่
บ่ สองทุ่มกับสามทุ่ม อ่ะเจ้าเจ้าเจ้าสุดยอดเลย <laughs> มาตรฐาน
หลาย
เอาละทำนี่ก็คือสุดยอดแล้วเนี่ย
อ่ะจะหากินไกลบ้านหากินไกลบ้าน
เออหากินไกลบ้านเลยเดี๋ยวทำนี่ก็คืออยู่ในแผนการแล้วนี่ จุดประสงค์ออกมาตัวนี้ละเห็นไหมวางแรง
หากินบ่ได้หาขายได้พี่น้องเออหากินหากินหากิน
เออ เออแน่นอนแน่นอน <laughs> เออ
มาต้นกินมาต้นกินบ่ได้ผมผมนี่
เนี่ย เออกดเหมือนแน่นอน ไม่ต้องห่วง
เออ
ลูกเป็ดกำลังมาลง
เอิ้นพญายจอยไปยิ่งหม่องปลาบัวโป่ง
เออ
ก็แห้งพญายจอยแห้ง
พายเรือน้ำห้อง
ยิ่งเขาเลยนี่เขาข้อเลยเหรอเขาหัวเลยเหรอเก่งเลยวะ
เจ้าเรือหนีนี่จากว่า
บอกจะหาเจ้าแล้วเขาอยากเจ้าเมาเนาะ
ลูกเป็ดปอง
ไปกินข้าวปลา
เป็ดแกบเนาะอันนี้มันเป็ดแกบบ่นี่
ลูกเป็ดปองสองโอ่ง
นุ่งไหว
ปลาปล่อย
เป็ดแกบมันบ่
เออไปแก่ ไอ้ยะ
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบซ้ำนี้แหละเพราะว่า นายพรานของเราสองคนขึ้นมาแล้วครับก็ได้ปลาตัวนึงแล้วก็ เป็ดแกบตัวนึงครับผมไปจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับผมมีเมนูเด็ดอยู่มือหน้ามืออื่นเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวสิจับเขียกันต่อจะเข้าหนึ่งกลับบ้านแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย